เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับข้าวเหนียวนาปรังสายพันธุ์ใหม่จากกรมการข้าวนะครับ ที่มีชื่อว่า กข 26 ครับผม ปาด เม็ดใหญ่เม็ดยาวเลยทีเดียวนะครับผม และตรงนี้นะครับผมนี่คลุกยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งพร้อมงอกแล้วก็พร้อมที่จะเกิดแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากทุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพื่อนคู่คิดของพี่น้องเกษตรกรไทยครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ครับผม เราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะทำการเปิดตัวนะครับ ข้าวเหนียวนาปรังอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผมนี่เนาะ เอา ส่วนรายละเอียดต่างๆ สิเป็นจังไดนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ เริ่มจากกระบวนการนะครับ ในการคัดเมล็ดของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่ทำการเก็บเกี่ยว กข 26 ของเรานะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เนาะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมความพร้อมนะครับผม ในการที่จะทำการคัดเมล็ดนะครับผม ด้วยเครื่องคัดเมล็ดนะครับ SPS 600 นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นของเราเนาะ ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับผม ในที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้เมล็ดพันธุ์นะครับ ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับนี่ เบิ่ง เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับ แล้วก็มีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา รายละเอียดต่างๆ สิเป็นจังไดนะครับผม หลังจากกระบวนการนะครับในการคัดเมล็ดนะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้อยากไล่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไปเบิ่งกันทางพุ้นกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ นี่เฮามาเบิ่งนะครับผมนี่เนาะ หลังจากเข้าสู่กระบวนการนะครับ ในการคัดเมล็ดแล้วนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งกันชัดๆก่อน นี่ครับพี่น้องครับ นี่หลังจากที่เฮาเทออกมานะครับ จากกระปุกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่าก็จะมีลักษณะเม็ดงามๆแบบนี้ครับผมนี่ บุ้ย เม็ดใหญ่เม็ดยาวแล้วก็เม็ดตรงครับผม ในลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ป๊าด เป็นตาสอนให้เนาะ หลังจากนั้นเป็นยังไง หลังจากนั้นเราก็เอามาทำการพ่นนะครับ ด้วยตัวยาในการกันมอดกันแมงนะครับผมนี่เนาะ กันมอดกันแมงกันมดนะครับผมนี่ เพื่อสิเฮ็ดให้ข้าวนะครับ สามารถที่จะป้องกันนะครับ สิ่งที่จะเกิดอันตรายนะครับ ซึ่ง กว่าเฮาสิได้ทำการเพาะปลูกนั่นนี่ เฮาเหลือเวลาอีกโดนพอสมควรนะครับ ดังนั้นเราจึงมีการคลุกยาครับ คลุกยานะครับ ในการป้องกันมอด ป้องกันมด ป้องกันแมลงต่างๆ นะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ในลักษณะแบบนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด ขนาดว่าคลุกยาแล้วนะครับ ก็มีลักษณะเม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับ แล้วก็เม็ดตรงแบบนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นะครับผม จากลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่เนาะ มาเป็นแบบนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยมาทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับข้าวเหนียวนาปังที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ จากกรมการข้าวที่มีชื่อว่า กข 26 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดอยากที่จะได้นะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ครับ กข 26 นะครับผมนี่เนาะ สามารถประสานมาได้นะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับผม 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 049 5999 นะครับ เอาจังได๋ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ปาด เป็นตาสอนให้ครับผม กข 26 ครับผม